โอเคฮะ สวัสดีฮะ วันนี้เราอยู่กันในด่าน Counterfeit อีกแล้วนะครับ Counterfeit อีกแล้วเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้จะมาเล่นให้มันเหมือนเดิมนะฮะ มันจะมีวิธีการเล่นที่ ง่ายขึ้นนะครับสำหรับการมา stealth นะครับ ก็วิธีนี้เหมือนเดิมนะผมไม่ได้เป็นคนคิดเองหรอก ไปดูchannel ของต่างชาติมา เดี๋ยวผมจะให้เครดิตเขาไว้นะครับ ตรงคำอธิบายนะครับ โอเค ส่วนวิธีที่มันง่ายขึ้นเนี่ย มันง่ายขึ้นแบบมากมากโขเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูของหลักกันก่อนแล้วกันนะ ของหลักเนี่ยเราจะใช้เป็น ECM นะผม คราวนี้เราจะไม่ได้ใช้เป็นกระเป๋า body bag เหมือนเดิมแล้วนะครับ เราจะใช้เป็น ECM เป็นของหลักนะครับ ส่วนของรองเนี่ยจริงๆ จะเอาอะไรมาก็ได้ หรือจะไม่เอามาก็ได้แกเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าผมก็เอา body bag มานะครับ จริงๆไม่ต้องเอามาก็ได้ ผมใช้แค่ ECM แล้วก็แนะนำใช้เป็น perk hacker น่าจะดีกว่านะครับ ปืนก็เหมือนเดิมนะฮะ ลูกซอง 1 อัน แล้วก็snipe 1อันเหมือนเดิม ไป คลิปนี้วันนี้ผมเล่นแบบ เล่นไปพากย์ไปเลยนะ เพราะฉะนั้นอาจจะได้ยินเสียงคีย์บอร์ดหรือไม่ก็เสียงเมาส์เลย เอาละทีนี้ ก็ เหมือนเดิมนะฮะ ทำคล้ายๆเดิมมาแหละ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกัน หา crowbar เจอละ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีคู่รักสองผัวเมียใช่ไหมมายืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่าไม่มีปัญหาแล้วนะ สามารถเล่นได้ตามปกติเลย ถ้าเกิดมีคู่รักสองผัวเมียมายืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ไอ้คนพวกนี้คุณยิงทิ้งลงบ่อน้ำไปให้หมดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีสองผัวเมียมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ เอาผู้หญิงคนเดิมนั่นแหละ ยิงโยนมาทางนี้นะครับ ยิงให้กระเด็นมาใกล้ๆกับทางเนี้ย แต่ในกรณีนี้สองผัวเมียมันอยู่ในบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เราจะฆ่าทุกคนได้เลย สวมหน้ากาก ที่ผมใช้ locomotive เพราะว่า กระสุนมันเยอะกว่ากันนะ โอเค เหลือใคร โอเคฆ่าให้หมดนะฮะ แล้วก็ใช้ศพผู้หญิงคนนี้แหละ ทีนี้ไม่ต้องรอเวลานะฮะ ให้โยนขึ้นไปได้เลย ไม่ต้องรอเวลาละ อ่ะ โยนค้างไว้ อ่ะ แมงล่วงอีก โอเค น่าจะได้แล้วนะฮะ หลังจากนั้นพอโยนเสร็จปุ๊บนะฮะ รถตำรวจมาใช่ไหม เราก็มา AFK ยืนอยู่บนขอบหน้าต่างนะ โอเค มันจะไอถุงเนี้ยจะดักตำรวจได้หนึ่งคนนะ ไอคนเดิมนั่นแหละ ส่วนอีกคนนึงมันจะเดินเข้ามาเปิดประตูตาม มันเป็นเหมือนกับว่าแบบ มันถูกตั้งไว้ให้มันยังไงก็ต้องเดินมาเปิดประตูอะฮะ ต่อให้ alert ก็ต้องเดินมาเปิดประตู ทีนี้พอเปิดประตูมารอสักพักหนึ่งให้มันเดินมาถึงตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ ยิงเสร็จแล้วก็ต้องนิ่งไม่ไหวติงนะ อย่าขยับเลย ทีนี้มันจะเดินอ้อมมาทางหานี้ เนี่ยมันจะเดินอ้อมทางนู้นมาหาเรานะฮะ เราก็รอไป พอมันเข้าใกล้ปุ๊บ แค่นี้ฮะ เรียบร้อยแล้วฮะนี่คือการดัก เราไม่ต้องไปโยน ถุงให้เหมือนเดิมแล้วนะฮะในกรณีอีกกรณีหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ จะเดินมาหาเราอย่างเดียวเนี่ยมันจะวอบอกเพื่อนมันให้เราใช้ ECM นะฮะ ใช้ ECM ไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเกิด ECM Pocket หมดก็วาง ECM แบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวมันก็จะเดินมาเองแค่นี้ฮะสำหรับวิธีการเล่น แล้วก็ ต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะฮะตรงนี้จะมีบางทีก็จะมีผู้หญิง เหมือนนั่งตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะฮะ ให้เราฆ่าทุกคนนะ หลังจากนี้ก็สามารถเล่นได้ตามปกติแล้วนะเดี๋ยว ไปเปิดประตูฝั่งนู้นก่อนเหมือนเดิมนะฮะแอเรียที่เดินได้ก็ยังเหมือนเดิม ก็คือฝั่งนี้ก็เดินให้ชิดที่สุดเท่าที่จะชิดได้ ประมาณนี้นะฮะ area ที่เดินได้ก็เหมือนเดิมนะผมอย่าเดินนอกเหนือ area ที่ผมเดินก็แล้วกัน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวป้าข้างบ้านจะเห็นนะ เอาล่ะ หลังจากนี้ก็ รอนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปให้ก็แล้วกัน เพราะว่าไม่รู้จะให้คุณผู้ชมมารออะไรตั้ง2 นาทีเนี่ย เอาละเสร็จแล้วนะฮะแฮกเสร็จแล้ว2ฝั่ง ข้างในมี C4 นะครับ เพราะฉะนั้นรีบๆเลย ถ้าคนเดียวก็2ลูกฮะถ้าเกิดหลายคนก็หลายลูก หลังจากนั้นเราก็เจาะเหมือนเดิมนะฮะ เราจะต้องเจาะเซฟเพื่อที่จะเป็นช่องสำหรับเติมน้ำนะแต่ ดูนี่ฮะ มันมีรูอยู่แล้วนะฮะ คือเราเจาะทำไมฮะ แล้วดู บางเครื่องเจาะก็ไม่ได้ตรงกับรูด้วยนะฮะแถมมีรูอยู่แล้วด้วย และไอ้รูนี้ก็เป็นรูเติมน้ำด้วยนะฮะ เจาะทำไมฮะ <laughs> เพื่ออะไร โอเค <coughs> ต่อไปก็จะเป็นการไปลากสายยางมานะ ก็ไม่ได้มีอะไรยากนะ อยู่ไกลหน่อยนะ เดินแอเรียข้างหลังดีกว่าจริงๆตรงนี้ก็เดินได้นะแต่ผมเอา safe safe เถอะ ลากสายไป โอเค หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แค่รอจนกว่าจะ เจาะเสร็จนะครับ แล้วเราก็จะใส่สายยางเข้าไป เดี๋ยวผมก็ตัดคลิปเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะ โอเค เสร็จแล้ว ใส่เข้าไปนะ เนี่ยฮะ คือสายยางมันก็มาต่อตรงรูนะ แล้วเราจะเจาะเพื่ออะไรฮะ Overkill ทำไมไม่ทำให้มันสมจริงกว่านี้นะฮะ ขี้เกียจเปลี่ยน ฉากเปลี่ยน texture แน่นอนเลย โอเค ต่อไปก็ไปเติมน้ำนะ ไอ้ตรงนี้นี่ผ่านได้นะ แต่อย่าผ่านเลยดีกว่า <laughs> ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็อย่าผ่านเลยดีกว่านะ ผ่านได้แต่อย่าผ่านเลย อย่าออกไปนอก area รั้วนะฮะ บอกก่อน อย่าออกใช่นะ เนี่ยบริเวณนี้เดินได้นะสำหรับใครที่ไม่รู้ ที่ห้ามออกไปเลยก็คือ ไอ้แถวๆนู้นนะ ห้ามออกไปนะฮะ ตามสวนหย่อมแถวนู้นห้ามออกนะฮะ มันเป็น alert area นะฮะ ป้าข้างบ้านเห็นนะฮะ เดี๋ยว เก็บ แพ็กเกจนะฮะ เก็บแพ็กเกจ นี่ฮะ ห้อง Left 4 Dead นะฮะ Figure Left 4 Dead โอเค หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปให้แล้วกัน อ่ะ พอชิว spawn นะครับ อันนี้เป็นชิว3ตัว spawn ถ้าเกิดชิว spawn แสดงว่าตู้เนี้ยใกล้เติมน้ำเสร็จแล้วนะ เราไม่ต้องไปทำอะไรมันปล่อยมันนะ เราก็รออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยออกไปแล้วก็ฆ่ามันตอนที่จะ escape ดีกว่า ปล่อยมันนะ มันอยากจะเดินอะไรของมันก็เรื่องของมันเลย เรารอวาง C4 อย่างเดียวนะ นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ให้เอา sniper มานะ เพราะจะได้ยิงทะลุชิว เอาอันนี้แล้วก็รีบเห็นเลยฮะ
That was some fucked up shit.
โอเคไปฮะ หลังจากนี้จะเป็นการ alert แล้วนะฮะ อยู่ต่อก็เจ็บตัวนะ ระหว่างทางใช้ ECM ได้นะฮะ ข้างในจะมี Dozer spawn อยู่ ทางไหนวะ ทางนี้ โอเค เรียบร้อยนะฮะ เจจบแล้วนะครับสำหรับการมาเล่นบั๊ก stealth ในด่าน Counterfeit นะครับ ก็เป็นด่านที่ มันก็บั๊กอยู่อย่างนี้แหละฮะทั้งวันทั้งชาตินะฮะคือต่อให้แก้ไปเดี๋ยวก็มีคนมาทำให้มันบั๊กจน stealth ได้อีกรอบนะฮะ โอเคก็สำหรับการ stealth ในด่าน Counterfeit ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ มันเป็นอะไรที่เหมาะกับ คนที่แบบอยากจะได้ achievement แบบว่าDescendant One Down นะครับ แต่ว่าไม่สามารถเล่นบูได้ก็สามารถมาเล่นบั๊ก stealth ในด่านนี้ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์นะฮะ หรือว่าถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็ติดตามก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบ Payday สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย